สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง vip เช้าบ่ายนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนทุกคน วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า ห้า และ เก้า มา ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ หก หลุด เลขเด่นประจำวันมาเลขสอง รอบบ่ายให้ เก้า และ สี่ หลุดนะคะ มา เจ็ด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด ทุกคนค่ะมาเลขเด่นประจำวัน เอฟ ซี บางคนน่าจะได้บางคนก็น่าจะหลุดเนาะค่ะทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวัน บางคนก็จะชอบบางคนก็จะไม่ชอบเห็น เอฟ ซี ในกลุ่มได้อยู่หลายคนนะคะทุกคน เจ็ดสองสองเจ็ด ของห้างวีเนาะค่ะ เอาไปลุ้นต่อพี่น้องวันที่ ยี่สิบสอง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ยี่สิบสอง จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้รอบเช้าจะได้ แปด และ สอง มาดูความน่าจะเป็น แปด สาม สาม แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หก หก แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า แปด สอง แปด แปด สอง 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 สาม สาม สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หก หก สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะทุกคนค่ะอยู่ที่ สอง และ สาม นะคะ มาดูคู่ความน่าจะเป็น สอง แปด แปด สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หก หก สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ สอง สาม สอง สอง สาม สาม แปด แปด สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หก หก สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม สี่ สี่ สาม ประมาณนี้ค่ะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ แปด สอง สอง สาม ทุกคนวันนี้เลขสองเบิ้ล มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ล เอฟ ซี ชอบเบิ้ลสองสองตามได้ หรือว่าใครไม่ชอบก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคนหรือใครจะรูดเบิ้ลก็แล้วแต่ความชอบนะ พี่น้องเจก็เว่าซื่อๆนะคะ ทุกคนไม่รู้จักหรอกค่ะทุกคนรูดเบิ้ลคือยังไง เอฟ ซี พูดมาเจก็พูดตามนะคะ ทุกคนค่ะ มาดูค่ะทุกคน แปด สอง สอง สาม คู่ตัวเด่นนะคะ ทุกท่านค่ะ แปด สาม สามแปด สองแปดแปดสอง สองสอง สองสาม สามสอง สองกับสาม สองแปดแปดสอง สองสอง สามสอง สองสาม สามแปด แปดสาม เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่หนึ่งกับหก เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง เลขหนึ่งกับเลขหกนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน เด่นรอบเช้าอยู่ที่แปดและสอง เด่นประจำวันอยู่ที่หนึ่งและหกเป็น แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดหกหกแปด ไม่ติดคู่ตัวเด่นค่ะ สองค่ะ สองหนึ่งหนึ่งสอง สองหกหกสอง สองกับสามและสองกับหนึ่งเป็นสองหนึ่งหนึ่งสอง สองหกหกสอง เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเลขสองเบิ้ลสามค่ะ สามหนึ่งหนึ่งสาม สามหกหกสาม นะคะ ทุกคนค่ะ เป็นจังใดแน่พี่น้อง มักบ่ค่ะพี่น้องค่ะ มีคู่ใดมักบ่ <laughs> ชอบก็ค่อยตามต่อนะคะ ทุกคนไม่ชอบผ่านนะคะ ค่ะ เอฟ ซี ค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะ ทุกคนก็คือเป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดก็คือคู่งวดเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันพี่น้อง มีเขาไม่หลุดทุกเมื่อใจไม่ได้จับให้เลขเข้าทุกวัน แล้วก็ไม่ได้จับให้หลุดทุกวันนะคะ ทุกคนมีเข้ามีหลุดขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีสติในการรับชมทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ใจเป็นแค่ผู้ให้แนวทางนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง vip วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ใจขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โชคๆมันๆสุขุสุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ